จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี
หลวงพ่อมาอยู่หลายวันนะเนน
ครับหลวงพ่อ
ดูแลวัดให้ดี
ครับ
อย่าทิ้งวัดไปไกลล่ะ
ครับหลวงพ่อ
ข้าวปลาอาหารคุกให้มันกินมั่งแมวหมากาไก่
ครับหลวงพ่อนี่ครับหลวงพ่อ
อืม อย่าลืมนะ
ครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อครับ
มีอะไรหรือโยม
พอดีผมมีเรื่องถามหลวงพ่อหน่อยอะครับ เพื่อนผมอะครับหลวงพ่อ มันโดนผีหลอกกัน ผมไม่รู้ว่าผีอะมาหลอกเพื่อนผมทำไมอะครับ
หลวงพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อนโยมไปทำอะไรที่เขาไม่ชอบใจหรือเปล่าเขาถึงออกมาปรากฏตัวให้เห็น แต่ถ้าจะให้อาตมาเดา อาตมาว่าเพื่อนโยม คงจะไปทำอะไรที่เขาไม่ชอบ
แต่มันแปลกอย่างหนึ่งนะครับหลวงพ่อ ตอนนี้เพื่อนผมเจอผี ผมก็อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่เห็นผีเหมือนเพื่อนผมนะครับหลวงพ่อ
นั่นแสดงว่า ตัวโยมน่ะ มีอะไรที่มันต่างจากเพื่อน อาตมาว่าไปทบทวนกันดูดีๆอีกสักทีหนึ่ง เราอาจจะได้พบสาเหตุที่แท้จริงก็ได้นะ
เราจะเอายังไงดีวะทีเนี้ย กล้องก็กลับไปเอาไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมึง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  กูได้หมอผีคนใหม่มาว่ะ
มึงยังจะใช้วิธีนี้อีกเหรอวะ
เออ ไม่งั้นพวกมึงจะทำไงกัน คนเนี้ยชัวร์ชัวร์กว่าพ่อปู่แปะปลอมนั่นอีก รุ่นพี่กูแนะนำมาเลยนะเว้ยเขาปราบมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นผีปอบผีกระสือผีกระหังปราบมาหมดแล้ว
แต่คราวก่อนกูยังใช้คืนไม่หมดเลยนะ คราวนี้กูใช้คืนไม่ไหวนะเว้ย
กูด้วย คนเนี้ย เขาการันตีคุณภาพมาถ้าเกิดเราไม่ได้ของนะไม่ต้องจ่ายตังค์
งั้นก็ลองดูป่ะพวกมึง ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย
เออ
เอาไงดีวะมึง
มึงก็ลงไปดิ
เอา แล้วมึงไม่ลงมากันน่ะ
ไปดิ
เอา แล้วมึงก็ทิ้งกูอีกแล้วอ่ะ
โอ้ อาจารย์มึงอะ
เดี๋ยวไอ้ทัศน์อะตอนเนี้ยอยู่ไหน
สงสัยไปเรียนมั้ง
เอ้า มึงมีกุญแจใช่ไหม
มีแต่กูไม่เข้านะ
กูไม่เข้า
กูก็ไม่เข้า
เฮ้ยอาจารย์มึงอะ
ไอ้ยอกนี่ไงอาจารย์มึงบอกวะ
เฮ้ยอาจารย์กูน่าจะมาแล้ว อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
เฮ้ย ข้ากำลังนั่งทางไหนอยู่พอดี
ถึงแล้วครับ
มันจะสักเท่าไหร่กันเชียววะ บ้านหลังนี้
หลังนี้แหละครับ
บ้านโชคดี
ใช่ครับบ้านหลังนี้แหละครับ เอ้ยเอา
ออก
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์ครับ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อาจารย์
เอา
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เฮ้ย
เอาอะไรของแม่งวะ
แต่ว่าบ้านนี้แม่งของจริงว่ะหมอผียังไม่เอาเลยอ่ะ
กูจะทำไงกับไอ้ผีห่านี่ดีวะ
เฮ้ย
อ๋อมึงไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง
เรียกฉันเหรอ
เฮ้ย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 
ไอ้ยองเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ย คนล็อกไอ้ยอง
เปิดประตูดิ
กุญแจกุญแจ
กุญแจอยู่ไหนอะ
โอ้ย
เปิดประตูดิรีบมาดิ
เฮ้ย
เร็วดิเฮ้ย รีบเปิดดิเฮ้ยเร็วดิวะหากุญแจมึงอะเร็วดิวะเฮ้ยยก เฮ้ยหากุญแจยก
อยู่นี
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
วิ่งไม่รอกูเลยนะมึงอ่ะ
กลัว เออ
หมอผีแม่งไม่รอด หรือว่าให้พาช่วยดีวะ
เออดีเหมือนกัน
เอาดิ ไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยกันหาดิ
เฮ้ย ยอก
ไปไปไป
เน้นเน้น
เน้นครับ
เน้นเน้นครับ เอ่อ
มีอะไรโยม
เอ่อวันนี้มีพระเก่งๆไหมเนน
มีแต่หลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อไปทำบุญที่เชียงใหม่น่าจะกลับวันอาทิตย์นู่นนี่แหละมีธุระอะไรโยม
จะให้ไปปราบผีอ่ะที่บ้านโชคดีเนนรู้จักไหม เอาเอา
เอา
ครับ
เนนเนน
เน
นเนนครับ
เนน
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ว่า บ้านนี้แม่งของจริงแล้วว่ะ
ครั้งที่แล้วก็กล้องครั้งนี้มาลดกูอีก ผีมันจะเอาของกูไปทำไมวะ
ไอ้ทัศน์มันอยู่บ้านนั้นได้ไงวะ
เออ หรือว่าไอ้ทัศน์เพื่อนมึงมีของดีอะไรปะวะ
กูเคยบอกแล้วไง ว่ากูไม่ได้มีของดีพระกูก็ไม่ได้คล้อง
แล้วทำไมไม่โดนหลอกวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าพวกเราเมาแล้วไปลบหลู่สถานที่
มึงอะตัวดีเลยยอกไปเยี่ยวออกนอกหน้าต่างบ้านเขาได้ไงอะ
เอ้า แล้วพวกมึงมาโทษกูอ่ะพวกมึงก็เสียงดังอ่ะ
แต่กูเคยหาหลวงพ่อนะ หลวงพ่อบอกว่า พวกมึงอ่ะ ทำอะไรไม่ดีกันไว้หรือเปล่า เขาถึงมาหลอก ถ้าไม่อยากโดนหลอก มึงต้องกลับไปแก้ไขสิ่งนั้นว่ะ
งั้น ฉันว่ามันต้องเป็นสิ่งที่พวกเราทำแต่สุทัศน์ไม่ได้ทำ ผีถึงหลอกแค่พวกเราไง
เออ ผีไม่ชอบให้เราถ่ายหนังเหรอวะ
กูว่าไม่น่าใช่นะ ถ้าผีไม่ชอบให้เราถ่ายหนังอะไอ้ทัศน์มันก็ต้องโดนหลอกด้วย เพราะมันเป็นคนสนับสนุนเราให้ถ่ายที่นั่นนะเว้ย
ถ้าเป็นแบบที่หลวงพ่อบอกอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีหรือว่าผิดศีลอะไรแบบนั้นดิ
ไอ้ทัศน์ไม่เคยกินเหล้าเลย
เออใช่ชวนยังไงแม่งก็ไม่
เออฉันว่าเนี้ยพอเป็นไปได้นะ แล้วมีอะไรอีกปะ
ตอนเราโดนผีหลอกอะ ผีมันก็ถามพวกเราว่าพวกเอ็งไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองไง
งั้นฉันว่าอันเนี้ยชัวร์แล้วแหละ เป็นเพราะว่าพวกเราอะ ทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ว่างก็นัดแต่กินเหล้า เรียนก็ไม่ค่อยไป ไหนจะถลุงเงินพ่อกับแม่ไปวันๆอะ
อะไรวะมีผีที่มาหลอกเพราะเรากินเหล้ากันเยอะด้วยเหรอวะ เชื่อกูคอแข็งอ่ะ
ก็ผีที่บ้านโชคดีนั่นไง
โคตรประหลาดเลยว่ะ
งั้นเอางี้ป่ะ เราอะไปบอกกับเขาว่าเราขอโทษแล้วก็จะกลับมาตั้งใจทำงานทำหนังสั้นส่งอาจารย์กันอะ เอาป่ะ
แจนจะไปกับใครอ่ะ <laughs> ไม่กล้าไปนะ กลัวแล้วหลายรอบแล้วเนี่ยโดนมา
ถ้าเราไม่ไปอะเราก็จะไม่ได้กล้องคืน ราคากล้องเป็นล้านนะยอแกหาคืนไหวหรอ
อืม ไหนจะลดมึงอีก
กูว่าพวกเราต้องไปแล้วว่ะ เป็นไงเป็นกันวะ
<coughs> แต่ว่าตอนนี้มัน เย็นมากแล้วนะเพื่อน
เย็นแล้วทำไมวะ
ก็คือเย็นแล้วมันก็จะค่ำไงเพื่อน
แต่ถ้าเราไปวันพรุ่งนี้อ่ะเราก็จะเสียเวลาไปอีกวันเลยนะ
แจนจะเสี่ยงกับความมืดใช่ไหม ไม่ดีมั้ง
เออ งั้นไปพรุ่งนี้ละกัน
ใช่ใช่เลยพรุ่งนี้แหละ
ถึงกัน กูจะไปถ่ายที่อื่นไม่ถ่ายหรอกที่เนี่ย
แต่ว่าบทมันต้องถ่ายที่นี่นะเว้ย
กูไม่อยากเจอผีแล้วนี่หว่า
ยังไงเราก็ต้องทำต่อ เราติดเอฟอีกไม่ได้แล้วอ่ะ
ฉันก็ไม่อยากติดเอฟ
จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี